สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันเป็นประจำอีกแล้วนะคะ กับที่นี่ค่ะสถานี network network ดีๆมีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ King ไอ ที Network เลือกอุปกรณ์ network ดีๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที มาเจอเจอกันในวันแรกของสัปดาห์เริ่มต้นการทำงานดีๆ ด้วยบรรยากาศดีๆนะคะ ย้ำเตือนกันเป็นประจำทุกวันอันนี้อย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้น้ำเยอะนะคะมรสุมน้ำก็เยอะ พี่โคก็ยังดุอยู่การเร่งฉีดวัคซีน เราก็ยังต้องดำเนินการต่อไปรวมทั้งตัวน้องๆนักเรียนด้วยเราก็จะได้มีโอกาสเปิดเรียนกันแล้วในต้นเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนเลยค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ สวมแมสให้เป็นหน้าที่ถ้าเลือกอุปกรณ์ network อุปกรณ์ไอทีให้คิงดูแล มาค่ะจะเจอกันวันนี้ในวันจันทร์ต้นสัปดาห์เราก็มีอุปกรณ์ network อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ อยากจะมาแนะนำแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับอุปกรณ์น้องใหม่แบรนด์ Netis ค่ะ นี่เลย น่ารักมาก แบรนด์ Netis นะคะ N E T I S ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที Network ค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ รับประกัน lifetime เช่นเคยนะคะ อุ่นใจอุ่นใจแน่นอนค่ะ รับประกัน lifetime จาก King ไอ ที ค่ะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า เอ็น ทู หรือว่า เอ็น สอง นะคะ แบรนด์ Netis เป็นเราเตอร์ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Wireless Dual Band Router ที่สำคัญนะคะตัวนี้มีพอร์ตจิกะบิตด้วย นั่นหมายความว่าลูกค้าใช้ speed อินเทอร์เน็ตที่มากกว่า ร้อย ขึ้นไปนะคะ คุณจะสามารถที่จะดึง speed อินเทอร์เน็ตมาใช้งานได้ดีเยี่ยมมาก เพราะว่าเขาเป็นพอร์ตจิกะบิตค่ะ พอร์ตจิกะบิตทั้งขาเข้าและขาออกเลย อ่ามา ดูที่ตัวอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วจ้าแทนแทนแทนโอ้โห นี่เลยค่ะลูกค้า ตัวอุปกรณ์ค่ะ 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 ดูให้ดีนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เรียบหรูมากนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ มีแถบสถานะการใช้งานอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย อ่า ด้านข้างค่ะ เรียบมาก เรียบหรูดูแพงมากนะคะ บางเฉียบเลยค่ะลูกค้า ว้าว มีเสาสัญญาณมาพร้อมกับเสาสัญญาณด้วยกันทั้งสี่ต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นี่ เสาสัญญาณสี่ต้น เป็นเสา fix นะคะ ไม่สามารถถอดได้นะคะ เป็นเสา fix นะคะ แต่สามารถพับเก็บแบบนี้ได้ค่ะ เป็นเสาสัญญาณ ห้า ดี บี ไอ นะคะ รองรับย่าน สองจุดสี่ รับและส่งอยู่ที่ สอง ต้นค่ะ และรองรับคลื่น ห้าจี นะค ตัวรับและตัวส่งนี่ค่ะ แบ่งช่อง channel ในการทำงานรับและส่งอย่างดีเยี่ยมค่ะ อ่ะ มาดูที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าด้านหลังเป็นพอร์ตจิกะบิตค่ะลูกค้าหนึ่ง WAN ขาเข้านะคะหนึ่ง WAN ขาเข้าหนึ่ง WAN สีเหลืองและแลนออกนะคะ สีเทาค่ะ นี่ สีเทานะคะสี่ช่องด้วยกัน สามารถรับ speed อินเทอร์เน็ตหรือรองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้คือ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็น Wireless Router ที่เป็นมาตรฐานเริ่มต้นของการที่เราจะขอใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตละ เบื้องต้นถ้าให้มันได้ใช้ประสิทธิภาพดีเนี่ย น่าจะต้องแพ็กเกจแบบ ตอนนี้นะเบื้องต้นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็ สามร้อย ขึ้นไปแล้ว แต่ตัวเราเตอร์เนี่ย ตัวเราเตอร์ที่จะมาช่วยขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้ Wi-Fi ของเราแข็งแรงเนี่ย ควรเป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทั้งตัวต้นทางกลางทางและปลายทางจะได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ สุดยอดมากค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งแลนขาเข้าสีเหลืองนะคะ แล้วก็สี่ WAN ขาออก รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้มากถึง สามร้อย เมกะบิต per sec ผ่าน Wi-Fi นะคะ ลูกค้าถ้าเป็นสายแลนนี่บวกได้เลยว่า ห้าร้อย up แน่นอนค่ะ เพราะว่า speed อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยพอร์ตของเขาและตัวสเปคอุปกรณ์มาตรฐานเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะคะ สามารถทำ band sharing รวมมิ่งสัญญาณย่าน สองจุดสี่ และย่าน ห้าจี รวมกันเป็นหนึ่งชื่อได้ มีเทคโนโลยี MU MIMO ในเราเตอร์ตัวนี้ด้วยสุดยอดมากค่ะ ยอดเยี่ยมแน่นอนกับเราเตอร์ดีๆ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย แบรนด์ Netis รุ่น เอ็น สอง นะคะ ตัวนี้รองรับ สอง ย่านความถี่ค่ะ ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับและส่งสัญญาณอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ ส่วนย่าน ห้าจี แปดร้อยหกสิบเจ็ด จ้า มาค่ะ มามามาประกันรับประกัน lifetime จาก King ไอ ที อุ่นกายอุ่นใจแน่นอนค่ะ รับรองว่าซื้อสินค้าจาก King ไอ ที ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะเรามีศูนย์บริการที่มากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ มีศูนย์บริการที่มากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศตามหัวเมืองต่างๆ และฮอตไลน์ King ไอ ที ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า บวกกับ ไลน์ at S I King ไอ ที ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ไลน์ at S I King ไอ ที สอง ช่องทางนี้เราให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดยอดมากค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้บริการของ King ไอ ที ในรูปแบบของสินค้าประเภทไหนก็ตามนะคะ King ไอ ที เรามีหลังบ้านไว้คอย support ไว้คอยบริการลูกค้าเช่น การตั้งค่า การเซตค่า การรีโมท การ control การแจก ไอ พี ของที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ ปัญหาที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ King ไอ ที เรามีหลังบ้านไว้คอย support คอยช่วยเหลือ คอยตอบคำถาม คอยแก้ปัญหาให้ลูกค้าทุกทุกท่านแน่นอนจ้า สุดยอดมากเลยค่ะ สนใจสินค้าอย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ Netis รุ่น เอ็น สอง ตัวนี้นะคะ เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับ สอง ย่านความถี่มา คุยกันเรื่องราคากันดีกว่าค่ะ ในวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ รา คาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขออนุญาตไม่ปล่อยนะคะ วันนี้ขออนุญาตจัดราคาพิเศษไปเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะกับเราเตอร์น้องใหม่แบรนด์ Netis รุ่น เอ็น สอง เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับสองย่านความถี่ค่ะลูกค้า สามารถโรมมิ่งสัญญาณแบรนด์ Starlink ได้ มาพร้อมกับฟังก์ชันและเทคโนโลยี MU-MIMO เป็นพอร์ต WAN และพอร์ต LAN ที่เป็นจิกะบิตโอ้โห อุ่นกายอุ่นใจแน่นอนค่ะ กับสินค้าดีๆ ราคาประหยัดตัวนี้ อยากฝากน้องเล็กของเราไว้ในการใช้งานของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ามาใช้นโยบายการยืมของ King ไอ ที ลองยืมตัวนี้ไป test สัญญาณ speed Wi-Fi ที่บ้านของลูกค้านะคะ แล้วลูกค้าจะติดใจค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ เอ ที เอ็น สอง ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกับ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย น้องใหม่ จากแบรนด์ เอ ที ค่ะ นี่เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ สินค้าดีๆราคาประหยัดแบบนี้ มาพร้อมกับศูนย์บริการที่มากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศ ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ จะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ